สวัสดีครับ วันนี้ครับหาเมนูแซ่บๆมาฝากครับ จะพาไปทำเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับ กินยังไงก็ไม่เบื่อครับสำหรับเมนูนี้ครับ กินกับขนมจีนนี่ถือว่าอร่อยมากครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยนะครับ พร้อมแล้วมาลงมือกันเลยครับ เริ่มจากนำพริกนะครับมาคั่วในกระทะครับ วันนี้เราใช้เป็นพริกจินดาพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ พอให้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนครับ จากนั้นครับตั้งหม้อเติมน้ำครับ แต่สำหรับวันนี้เราใช้เป็นกระทะครับ เติมเกลือนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยข่าตะไคร้ครับ หอมแดงกระเทียมจีนครับ อันนี้บุบแล้วนะครับ สำหรับปลาร้านะครับ เราใช้เป็นปลาร้าดิบครับวันนี้ครับ ลงไปเป็นตัวๆเลยนะครับ ใช้ทัพพีคนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ปลาร้าละลายครับ จากนั้นครับเอาส่วนที่เป็นก้างครับ แยกออกมาทิ้งเลยครับ หลังจากที่น้ำเดือดดีแล้วนะครับปลาดุกครับล้างทำความสะอาดแล้วครับ ลงไปเลยครับ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าปลาดุกเราจะเปื่อยนะครับ ถ้าหากมีฟองช้อนฟองทิ้งด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องคนนะครับ เราจะปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ผงนัวครับ อันนี้ตามชอบเลยครับ พอปลาเริ่มสุกได้ที่ครับ พริกที่เราเตรียมไว้ครับ ลงไปเลยครับ กดๆให้จมน้ำไปหน่อยนะครับ กลัวจะมืดซะก่อนครับ วันนี้ครับ ลืมนู่นลืมนี่ครับ ลืมนะครับ ลืม อันนี้ใบมะกรูดครับ นิดหน่อยครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับ วันนี้ครับ เพื่อความจี๊ดจ๊าดครับ เราเพิ่มพริกป่นนิดนึงนะครับ อันนี้ตามชอบนะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มะนาวครับ นิดหน่อยครับ วันนี้ครับเราเสิร์ฟคู่กับขนมจีนครับ บอกเลยว่าเข้ากันมากครับ ยังไงก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ